สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้จะพามาชม L5018 ครับวันนี้ ลมกองดินครับ รถละ600พร้อมเกียรติครับ มาชมกันใกล้ๆเลยครับ งวดปีละ160,000ครับกับเสียศักดิ์ครับคันนี้ L5018 ครับ คูโบต้า50แรงม้าครับ ไถไปด้วยเกียรไปด้วยครับฝีมือครับ งานแกเยอะมากครับเสียศักดิ์ครับ รถผมนี่ รถรุ่นนี้นับว่างานเยอะมากครับคูโบต้าแถวบ้านผมครับ ถ้านับ กับรุ่นอื่นๆ ไม่ค่อยมีงานครับ คูโบต้าเนี่ยงานจะเยอะกว่าเพื่อนครับ เพราะเป็นรถยอดฮิตครับ รถเหลือประมาณ2 ปีครับก็หมดงวดแล้วครับ ทำงานมาทั้งวันแล้วครับวันนี้ ยังไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ รถที่ใช้ดีครับรถรุ่นนี้ รถละ600พร้อมเกียร์ครับ รถไถก็50 บาทครับนายหน้าก็ผมก็เอาไป50 บาทครับ และก็แมคโครเอาไป250รถดำก็เอาไป250ครับ ผมกับรถไถคนละครึ่งครับ เป็น600พอดีครับ แรงจัดประหลัดบอกครับคันนี้ แรงจัดครับล้อหน้าฟรีเลยครับ จัดเต็มใบมีดด้านหน้าครับ เกตไปแล้วก็เอาใบมีดด้านหน้าลูบกลับครับก็เรียบแล้วครับ ถ้าตรงไหนสูงก็เอา1,300ไถลงครับแล้วก็เกตไปเรื่อยๆแล้วก็ สวยเองครับ จัดเต็มไม่มีด้านหน้าเลยครับ
เขาบอกแล้วว่าเอาว่าเขาแว่งในงานก่อน
ลูบกลับครับ เก็บงานแล้วครับ พร้อมส่งแล้วครับงานวันนี้ ผมมาหลายรถแล้ว เหนื่อยแล้วครับวันนี้ทำงานทั้งวัน ผมก็ถ่ายคลิปไปด้วย ก็ทำงานไปด้วยครับถมที่ไปด้วย ผมก็ กินเปอร์เซ็นต์กองละ50 บาทครับ ไม่ได้มากมายเท่าไหร่ครับ เป็นนายหน้านะ ก็พอได้ใช้ครับกองละ50 บาท เกรดแล้วก็รูปกลับครับถึงจะสวย พื้นที่ก็คับแคบครับทำงานลำบากครับ ถ้าเป็นรถใหญ่ๆนี่เข้าไม่ได้ครับ ช่วงเช้าผมว่าจะเอารถฟอร์ดเข้ามารถฟอร์ดเสี่ยบินนี่เข้ามาไม่ได้เลยครับคันใหญ่ แต่ L5018 นี่เป็นรถขนาดกลางพอดีครับ ถึงเข้ามาทำงานได้ครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ